สวัสดีครับ พบกันในกีตาร์5นาที EP ที่ 12 นะครับ EP นี้ก็จะเป็น เรื่องของ basic กีตาร์นะครับ basic กีตาร์วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเกากีตาร์นะครับ เกายังไงให้ได้เสียงที่ดีนะ เกายังไงนะครับ วันนี้มีอยู่2 concept นะครับ concept แรกคือ เรื่องของ เสียง sustain หรือเสียงที่มันค้างยาวนะครับ เสียงที่ค้างยาวเนี่ยจะทำให้การฟังเนี่ยมันมีความ ลุ่มลึกมากขึ้น ก็คือมี ความรู้สึกที่ ต่อเนื่องนะมีความรู้สึกที่ต่อเนื่องของระดับเสียงของโน้ตไปได้เรื่อยๆนะ ผมยกตัวอย่างเช่น การระหว่างการเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนคอร์ด A ไป C sharp minor ให้เสียงมันค้าง ยาวไปทุกโน้ต สังเกตจากการดีดช้าๆแบบนี้นะครับ หางเสียงให้มันค้างยาว แต่ถ้าเรากดไม่แน่นนะ มันจะเป็น อะไรเงี้ยนะ เสียงมันจะ หางเสียงมันจะสะดุด เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ให้เสียงมันค้างยาว นะ ความเคลียร์ ของการเล่นหมายถึงว่าเรา เล่นหนึ่งต้องจับให้แน่นนะ จับให้แน่นก็คือจับไม่บอด อันดับ2คือ เวลาที่เจอคอร์ดที่มันมีหลายๆนิ้วอย่างเงี้ยนะนิ้วอาจจะ ไปโดนสายอื่น เช่น C sharp minor นิ้วก้อยเนี่ยมันจะมีปัญหา นี่ก็ต้องระวังนะครับ ระวังคอร์ดประเภทนี้ประเภทติดตัวนายติดตัวอะไรเงี้ย ซาวแบบนี้นะครับ ก็จะต้องทำให้หางเสียงของโน้ตมีความชัดเจน ทำยังไงให้มัน เสียงมันสะอาดที่สุดนะครับ อันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับเรื่องของ balance นะครับ balance ก็คือ การ control เสียงให้มัน อยู่ในย่านที่พอดีพอดีกัน ระดับเสียงสูงก็คือ3สายล่าง ระดับเสียงต่ำก็คือ3สายบน เกาให้มันมีความสมดุลกัน บางคน เพิ่งเริ่มฝึกใหม่ อาจจะเป็นการเกา pattern ที่ง่ายๆ เช่น โป้งชี้กลางชี้นางชี้โป้งอะไรเงี้ยนะครับสมมติว่าเป็นคอร์ด B minor แล้วกันนะครับ B minor นะครับ โป้งชี้กลางชี้นางชี้ กลางชี้โป้งอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าเป็นจังหวะแบบ 4 4 1 2 3 4อันนี้ก็จะ balance เสียงต่ำเพียงแค่เสียงเบส ในจังหวะที่1เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่เวลาที่คนเกาได้อย่าง อิสระแล้วนะครับเล่นไปสักพักแล้วเราจะเล่นตาม feeling ของเราเราจะเกายังไงก็ได้นะครับเช่นว่า ในคอร์ดในคีย์ A นะครับผมอาจจะเกามาอย่างนี้ นิ้วโป้งก็จะขยับ ตามที่เราต้องการเลยเมื่อกี้นี้ผมมีทั้งสาย5แล้วก็ สาย4นะครับสาย5นี่ก็จะเป็นเบสของคอร์ด ก็คือ balance ไป ตาม ความรู้สึกตามประสบการณ์ของผู้เล่นได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็ยังมีเทคนิคอีกมากมายในการเกานะครับเมื่อกี้นี้ผมก็ยังมีเรื่องของการ ดีดแบบเขาเรียกว่าดีดแบบรวบนะครับ มันจะได้เสียงคล้ายๆกับ เสียง กวาดลงไปแบบนี้นะแต่ว่าผมใช้วิธีการหยิบเอา นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเทคนิคของ ทางด้านของกีตาร์คลาสสิกนะครับที่อาจจะใช้เทคนิคเหล่านั้นมาใช้ในกีตาร์โปร่งได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้ครับ พบกันใหม่ในกีตาร์5นาทีครับ